ครับสวัสดี เอฟ ซี ออนตี้ทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวยนะครับ โอ้วันนี้ มาด้วยสีหน้าเคร่งเครียดอ่าโรคกำเริบครับโรคที่ว่านี้ไม่ใช่โรคอะไรนะ ผมอาจจะป่วยเป็นโรคแพนิค โรคแพนิคก็คือออกไปก่อนว่าอัดคลิปก่อน โรคแพนิคก็จะประมาณว่าทุกคนเห็นข่าวนี้ไหมออกไป เห็นข่าวนี้ไหมว่าที่มีครูคนหนึ่งไลฟ์สดทำกับข้าวอยู่อยู่แล้วก็เสียชีวิตกลางกลางไลฟ์ ซึ่ง พวกผมผมจะเป็นคนที่ดูคลิปอะไรพวกนี้ไม่ได้ นี่ขนาดไม่ได้ดูนะมีอาการแบบกลัวกลัวตาย คนก็ลงเต็มหน้าเฟซเลยไม่รู้ว่าจะลงเหี้ยอะไรนักหนานะครับป่วยเลยผม คิดมากเลยกลัวมากเลยตอนนี้ ถ้าคนไม่เป็นก็จะไม่เข้าใจหรอก คือโรคนี้มันเกิดจากเครียดแล้วมันประสาทอัตโนมัติมันทำงานนะครับเหมือนคนบ้าแหละ มันจะต่างกันจากซึมเศร้าซึมเศร้าเหมือนคนที่เขาไปฆ่าตัวตายคือเขาสมองเขาเขาเขาคุมไม่ได้ไง เราเหมือนกัน คุมความกลัวไม่ได้ตอนนี้รู้อยู่ว่าคิดไปแต่ว่าก็กลัวไงนะฮะกลัว ก็เลยรีบอัดคลิปฮานอยให้นี่ผมป่วยแค่ไหนผมก็มานั่งทนฝืนอัดคลิปผมไม่เนี่ยเป็นเพราะแบบนี้แหละ ร่างกายมันก็เลยแบบรวน ใช่ไหม ถ้าผมไปนอนพักผ่อนผมก็คงได้สติกว่านี้ อ่ะฮานอยวันนี้เด่นหนึ่งรูดหนึ่งแชร์ด้วยนะครับหนึ่งแปด หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งสองหนึ่งสามฮานอยเด่นหนึ่งรูดหนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งสองหนึ่งสามสามตัวมีหนึ่งแปดห้าหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งแปดเก้า หนึ่งแปดห้าหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งแปดเก้าตัดแปดห้าแปดศูนย์แปดเก้าเล่นด้วยเม็ดเดียวแปดหนึ่งหนึ่งแปดอ่ะฝากทุกคนแชร์ด้วยไม่ไหวครับ ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับสวัสดีครับ